นี่คือตัวเลขการทำประตูที่เคยทำให้ดร็อกบาและเพื่อนๆในทีมเชลซีหัวเราะครับ ซึ่งตัวเลขนั้นคือ 63 ประตูในฤดูกาลเดียวของชายที่มีชื่อว่าลิโอเนลเมสซี่ ย้อนกลับไปในเกมแชมเปี้ยนลีกที่เชลซีเจอกับบาร์เซโลนาครับ ตามธรรมเนียมของโค้ชโรเบโต ดิมาติโอ ก่อนเกมเนี่ยเขาจะเอารายชื่อดาวซัลโวของทีมคู่แข่งมาโชว์ให้นักเตะดูอยู่เสมอ เพื่อเตือนว่าต้องระวังใคร ใน list บอกครับว่าชาบี้ทำไป 14 ประตู อเล็กซิสกับเชสทำไปคนละ 15 ประตู แต่พอถึงชื่ออันดับหนึ่งทั้งห้องแต่งตัวกลับเงียบไปครู่หนึ่งก่อนจะระเบิดเสียงหัวเราะออกมาพร้อมกันลิโอเนลเมสซี่ 63 ประตู และในนั้นมี 14 ลูกในแชมเปี้ยนลีกดร็อกบาถึงกับหยิบมือถือขึ้นมาถ่ายรูปเก็บไว้ครับ เพราะเขาไม่อยากลืมว่าครั้งหนึ่งเขาเคยเจอใครแบบนี้ในชีวิตนักฟุตบอล เมสซี่ทำให้ทีมแชมป์ยุโรปอย่างเชลซีต้องหัวเราะออกมาด้วยความไม่อยากเชื่อครับ เพราะตัวเลขประตูของเขามันไม่ได้แค่เกินจริง แต่มันเหมือนหลุดมาจากเกม PlayStation หรือไม่ก็จากหนังซูเปอร์ฮีโร่ และปลายปีเดียวกันนั้นเมสซี่ยิงรวมได้ 91 ประตูในปฏิทินเดียว ตัวเลขที่ยังไม่มีใครบนโลกนั้นทำลายลงได้จนถึงทุกวันนี้ดร็อกบาบอกว่าตัวเลขแบบนี้มันไม่ได้ทำให้เรากลัวนะ แต่ทำให้เรารู้ว่ากำลังเจอกับอะไรที่ไม่ปกติ และมันทำให้เราต้องลงเล่นด้วยหัวใจจริง ๆ บางครั้งตัวเลขก็ไม่จำเป็นต้องอธิบายอะไรครับเพราะแค่เห็นชื่อเมสซี่อยู่ใน list กระดาษผู้ทำประตู นักเตะทั้งทีมก็รู้แล้วว่า วันนี้พวกเขาต้องเจองานหนักแน่นอน